เอาละครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเข้ามาสู่ episode สองนะครับ ภาค สอง ของการเขียนรูปตัด section ของตัวพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กครับ ในภาค สอง ตัวนี้นะครับ เราก็จะมาดูเรื่องของเจ้าตัวเส้นบอกระยะนะครับ เส้นบอกระยะก็คือเจ้าตัวสีแดงที่เราขึ้นไว้ในตัวสไลด์นี้นะครับ ส่วนตัวกรอบนอกนั้นคือจะเป็นตัว episode หนึ่งนะครับ ถัดมานะครับเราก็เป็นหัวข้อเรื่องคือในคลิปนี้จะเป็นหัวข้อเรียกว่าชั้นสูงแล้วกัน เพราะว่าเราจะเขียนเป็นในตัว VBA นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกเขียนโปรแกรม ถ้าผ่านการเรียนรู้ตรงนี้เป็นได้ เราก็ถือว่าเราเซียนคนหนึ่งเลยครับ จริงๆแล้วผมว่ามันไม่ได้ยากนะครับ คือเราต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของเจ้าตัวชีตนะฮะ หรือไอตัว spreadsheet กระดาษงานนะครับ เอาละเราก็มาดูกันนะ เราก็มาดูว่าเราต้องการสร้างเจ้าตัว พวกลายเส้นสีแดงพวกนี้นะครับ งั้นลายเส้นสีแดงพวกนี้มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ ตามหลักการของการเขียนแบบเราก็สังเกตดูว่ามันมีเส้นตรงแน่ๆครับ เห็นไหมครับ เราก็ลากเส้นตรงมา อันนี้ก็เป็นเส้นตรงอันหนึ่งครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรูปแบบ format มันให้กลายเป็นเส้นปะจุดนะครับ ถัดไปก็จะมีวงกลมอะวงกลมอันนี้เดี๋ยวเราจะไว้เป็นตัววงบอกว่าวัดจากแนว center นะครับ ถัดไปก็จะเป็นตัวพวกข้อความฮะ ข้อความก็จะเป็นตัวอักษรที่เราจะแปะลงไปแล้วก็บอกเป็นระยะต่างๆกันนะครับ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้เดี๋ยวเราจะต้องเอามาเขียนเป็นคำสั่งนะครับ เพื่อให้มันสามารถวาดลงไปได้ด้วยคำสั่ง Visual Basic หรือ VBA ครับ เรามาดูคำสั่งแรกก็คือคำสั่งเส้นตรงนะคำสั่งเส้นตรงจริงๆแล้วนะครับ ในรูปแบบของมันก็คือมันจะบอกว่าเป็นการ set object ฮะ ในการ set ในการตั้ง object เนี่ยเท่ากับเฉยๆไม่ได้ มันไม่ใช่กลุ่มตัวแปรจะต้องใช้คำว่า set ฮะ พวกไอตัวการ add line add circle อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ งั้นตัวนี้เราก็ line หนึ่งเท่ากับ active sheet จุด shape ก็คือกลุ่มของไอตัวรูปทรง add line แล้วก็ใส่พารามิเตอร์ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของคำสั่งของไอเจ้าตัว VBA Excel ฮะ แต่ผมรวบออกมาให้กลายเป็นฟังก์ชันตัวเดียวฮะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะ set property ด้วย ถ้าพวกนี้มันไปกระจายอยู่ในใน source code หลักของเรานะครับ มันจะทำให้หลายบรรทัดมากฮะ แล้วมันก็เขียนซ้ำๆ เขียนซ้ำๆ เขียนซ้ำๆ ดังนั้นในหลักการการเขียนโปรแกรมก็คือเราจะไม่ทำซ้ำฮะ เราจะไม่ทำซ้ำ ดังนั้นเราก็เลยแพ็คเป็นฟังก์ชันครับ เวลาเราใช้งานเดี๋ยวผมเขียนให้ดูอีกทีนะครับ งั้นคุณก็ copy ตัวนี้เอาไปใช้ได้เลยครับ ให้มันย่อเป็นคำสั่งง่ายๆ เขียนว่า DrawLine DrawLine โดยการบอกแค่พารามิเตอร์คือ x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง ก็คือจุดพิกัดหัวท้ายของเจ้าตัวเส้นนั่นเอง แต่คราวนี้เวลาเราจะลากเส้นเราต้องมาดูตัวพิกัดว่ามีลักษณะอย่างไร ในตัว spreadsheet จะวัดพิกัดดังนี้ครับ ก็คือมุมบริเวณของเซลล์ เอ หนึ่ง บริเวณบนมุมซ้ายบนสุดนะครับ บริเวณนี้จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์นะ จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ถ้าวิ่งมาทางขวานะครับ ก็จะเป็นแกน x พูดง่ายๆก็คือบวกมากขึ้นบวกมากขึ้น x มากขึ้น x มากขึ้นนะ แต่ว่าอันนี้มันจะแตกต่างจากตัวแกนที่เราเขียนกราฟ ปกติมนุษย์เราเขียนกราฟเราชี้ขึ้นนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์มันเหมือนจอภาพ มันจะมันจะค่อยๆวาดจากข้างบนลงข้างล่างนั้น คอมพิวเตอร์ก็เลยนิยมใช้ชี้ลงเป็นบวกนะครับ y ชี้ลงเป็นบวก แล้วก็ใน spreadsheet นะครับ จะใช้หน่วยพิกัดในการเขียน VBA คือวัดหน่วยเป็น point ครับทุกอย่างที่เราจะเขียนต้องแปลงเป็น point ให้หมดนะ ซึ่ง point ก็คือ เจ็ดสิบสอง point เท่ากับหนึ่งนิ้ว ซึ่งอันนี้เราเดี๋ยวเราใช้ฟังก์ชันแปลงไปเลยไม่ต้องสนใจฮะ งั้นเวลาเราเขียนผมก็จะอ้างอิงหน่วยเป็นเซนเป็นมิล แล้วก็เดี๋ยวหารแปลงแล้วก็สั่งให้เจ้าตัว VBA มันคำนวณให้เรานะครับ งั้นพวกนี้ก็คือไม่ต้องสนครับ เดี๋ยวเราจะมีฟังก์ชันนะ เดี๋ยวจะมีฟังก์ชันช่วยแปลงให้ฮะ เอาเป็นว่าเราใส่ใจเฉพาะหน่วยของเราก็พอ แล้วก็ประกาศไว้ในเซลล์ แล้วก็ประกาศเป็นชื่อตัวแปรเก็บไว้ครับ ถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น circle วงกลม วงกลมนี่ครับก็คือเจ้าตัวกลมๆตรงนี้ที่ผมจะไว้วง mark เอาไว้นะครับดังนั้นเดี๋ยวคุณก็จะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าตัวฟังก์ชัน circle ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีลักษณะก็คือเอ่อตัววงกลม circle ตัวนี้ก็คือผมจะเขียนเป็น ถ้าเขียนจริงๆเนี่ยเขาจะ add shape เป็น oval ก็คือเป็นลักษณะวงรี แต่วงรีที่กำหนดขนาดให้มันเท่ากันนะครับ ในการป้อนพารามิเตอร์ตัวนี้จะบอกแค่ x กับ y คือมันจะบอกแค่ว่าตำแหน่ง x y ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับ ในของไอตัว add shape oval มันจะบอกตำแหน่งตรงนี้ให้เราใส่ ผมก็คำนวณมาแล้วก็ถอยหลังเข้ามา เสร็จแล้วก็บอกว่ามันมีความกว้างเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ นี่เป็น height แล้วนี่ก็เป็น width ดังนั้นถ้าเราบอก height width เท่ากันก็จะกลายเป็นทรงกลมเองฮะดังนั้นไม่มีวงกลมโดยตรงนะครับ จะเป็นของ add shape ms shape oval ฮะต่อมานะครับเราก็ใส่เข้าไป คราวนี้เวลาเราป้อนเนี่ยผมจะให้ป้อนเป็น center ครับ x center แล้วเอา x center ถอยหลังเท่ากับ r y center ตัวนี้ก็ถอยหลังเท่ากับ r ก็จะอยู่จุดนี้ฮะของมันอัตโนมัติ ส่วนความกว้างก็จะเป็น r คูณสองก็คือ diameter นั่นเอง ซึ่งมันก็จะวาดวงกลมโดยอัตโนมัติ ถึงเวลาใส่แล้วก็ป้อนแค่พารามิเตอร์ แล้วเราก็ไป set fill ก็คือผมไม่เอาตัว fill ก็คือกลายเป็น false ไปฮะ ส่วนในตัว line for color ตัวนี้ผมจะเอาสีดำนะครับ ใครอยากได้สีอื่นก็จูนตรงนี้ฮะ รหัส อาร์ จี บี รหัส อาร์ จี บี ตัวนี้มาจาก red green แล้วก็ blue ฮะ คือจะผสม สาม สีครับ หลักเกณฑ์ผสมสีคอมพิวเตอร์นะครับ ใครอยากได้สีอะไรนะครับ ให้ไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับ หาคำว่า อาร์ จี บี color ฮะ เดี๋ยวมันจะมีเองฮะ ไปค้นคำว่า อาร์ จี บี color color name เดี๋ยวมันจะเจอรหัส เราก็เอารหัสมากรอกไว้ฮะ โดย maximum มันจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ฮะ แต่ละเซลล์ให้ป้อน ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้า อยากเอาแดงแป๊ดเราก็บอกว่า สองร้อยห้าสิบห้า เซลล์แรกครับ อยากเอาเขียวปื๊ดก็ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบห้า อยากได้น้ำเงิน น้ำเงินเข้มๆ แล้วก็ใช้ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบห้า ครับ โอเค แต่ถ้าผสมทุกสีพร้อมกันหมดก็ขาวฮะ แต่ถ้าศูนย์ศูนย์หมดคือดำฮะ สุดท้ายก็ return นะ ก็คือชื่อฟังก์ชัน return เท่ากับ circle set งั้นเวลาใช้งานเราต้องใช้เป็น set นะ นี่เป็นฟังก์ชันแบบ object นะครับ copy ไปใช้แล้วก็ถึงเวลาใช้เลยครับ ไม่ต้องสนก็ได้ฮะ ถัดไปก็เป็นตัวข้อความฮะ ข้อความผมก็ออกแบบมาว่าให้ป้อนพิกัดเข้าไป ซึ่งตัวข้อความนะครับ เดี๋ยวผมเอา ตัวข้อความตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันใส่ตรงนี้ครับ ก็คือ อ่าอ่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตัวข้อความ ประมาณแถวๆนี้ฮะผมจะ mark ไว้ก็คือตัว x y อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนตัว width ก็คือความกว้างของข้อความ ถ้าข้อความเรารันออกมาแล้วมันถูกบีบข้อความจะขาดไปนะครับจากนั้นก็บอกความกว้างก็คือเจ้าตัว width มันไว้แล้วกันว่าเอาเท่าไหร่ก็ใส่กว้างๆไว้ก่อนแล้วกันนะ ส่วน เอช หนึ่ง ก็คือจะเป็นความสูงของข้อความไว้นะครับ แต่จริงๆแล้วผมจะกำหนดไซส์ข้อความไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ข้อความตัวใหญ่กว่านี้ก็ปรับฟอนต์ตัวนี้ครับ ในอนาคตเดี๋ยวผมอาจจะเอาไอ้ตัวไซส์เนี่ยประกาศเพิ่มเป็นตัวแปรแล้วกัน ส่วน string เป็นข้อความที่เราจะมาเขียนนะ เช่นเราต้องการเขียน สองพัน แล้วก็ใส่เป็นข้อความ สองพัน ลงไปตรง string ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว string ตัวนี้ก็จะแปะไว้ใน character text การเขียนข้อความตัวนี้นะครับ ในการเขียนของ Visual Basic ต้องจูนเยอะมากครับ ก็คือพอเข้าไปใน text ประกาศ add text box เสร็จก็เอา text box ตัวนี้นะครับ with text box หนึ่ง text frame เอา text frame มาประกาศเป็น character text เท่ากับนี้ แล้วใน text frame dot character ไอ้ตัว text หนึ่งยังมี text frame สองนี่ฮะ text frame สองเป็นตัวจูนก็ต้องตั้ง font name นี้ตั้งหมดเลยครับ ทั้งแบบฟอนต์ทั่วไป ฟอนต์แบบตะวันตก ฟอนต์แบบ compact script อันนี้เอา Tahoma ให้หมดเลยแล้วกันฮะ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะตั้งแบบอื่นก็ไปลองเซตฟอนต์นะครับ ใช้ฟอนต์เป็นตัวอื่นแล้วกันฮะ อันนี้ก็จะเซตประมาณ สาม ฟอนต์นะครับ มันถึงจะได้ครบหมดนะครับ เผื่อพิมพ์ภาษาไทยไปอะไรเงี้ยมันจะได้เป็นฟอนต์เดียวกันทั้งหมดนะครับ ส่วน alignment นะครับ การจัดนะครับ ผมจะจัดให้ center ไว้ก่อน ถ้าใครไม่อยากใช้ center ก็ไปปรับเพิ่มแล้วกันนะ ทีนี้ผมเห็นว่าข้อความผมจะมีอยู่ประมาณ สาม ตัว ถ้าผมเขียนยาวๆแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยยุ่งมาก ผมก็เลยใช้วิธีแพ็คเป็นฟังก์ชันเดียว แล้วสุดท้ายเราก็สั่งมันสร้างไปเลยครับ เอาละครับ ทีนี้ถัดไปผมก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวกรุ๊ปฮะ นี่คุณจะเห็นว่ากรุ๊ปฮะ กรุ๊ปของมันก็คือเดี๋ยวผมจะวงไว้ตรงนี้นะครับว่ากรุ๊ปตัวนี้ ดูเนี่ย มันจะมีลักษณะคือ เดี๋ยวมันจะขีดแบบนี้มาฮะ เหมือนกันเลยฮะ จะขีดแบบนี้มาสามอันนะ ถ้าเราปล่อยให้มันขีดสามอันแล้วเขียนก็เสียเวลาอีก ผมก็เลยแพ็คเหลือเป็นฟังก์ชันเดียวก็คือเป็นเจ้าตัว draw dimension นะครับ ตัวนี้ก็คือจะรอเขียนตัวเส้นนะครับ แล้วก็ลากนะครับ set line แล้วก็สั่งไปเรียกฟังก์ชัน draw line เดี๋ยวจะมี line อยู่ประมาณ สาม เส้น แล้วก็เขียนโปรแกรมให้มันคำนวณตามตำแหน่งระยะของมันนะครับ อย่างตัวนี้ผมก็จะเซต เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น x origin จะถึงเวลาเราก็จะใส่เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง origin แล้วขีด dash มันเข้าไป แล้วก็ถอยนิดนึงฮะ อันนี้เราจะให้มันเป็นตัว dash หนึ่งก่อนฮะ เสร็จแล้วก็พออีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ผมก็จะให้มันใส่อีก dash หนึ่งนะครับ ก็จะ set line สอง แล้วสุดท้ายนะครับ ผมก็จะเขียน line tick นะครับ ก็จะเรียกให้มันสั่งใส่ติ๊กเข้ามานะครับ เอาละครับ พอเราใส่สมแล้วก็แล้วก็อ๋อโทษทีครับ ชุดนี้ไม่ใช่เป็นตัวชุด compact ครับ ผมเลยไปละ อ่า ตัวนี้ create text จะมีตัวหนึ่งฮะกรุ๊ปรวมกันลืมเอามาใส่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปก๊อปรวดเดียวแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น dimension รวมนะครับ อ่า dimension รวมนี้ก็คือขีดหมดทุกเส้นเลยนะครับ ขีดหมดทุกเส้นเลยนะครับ แล้วก็เรียกคำสั่งติ๊กหนึ่งแล้วพวกนี้ก็จะสามารถเอาไปเซตเพิ่มเติมได้ แต่ไม่เป็นไรถึงเวลาเดี๋ยว copy ไปเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ เรามาทดลองสร้างกันดูเลยครับ ในการทดลองสร้างนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์เดิมจากตัว episode หนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีข้อมูลแค่เขียนเส้นกรอบเฉยๆ แต่ตอนนี้ผมไปปรับไอตัวฟังก์ชันภายในให้มันเขียนออกมาทางด้านฝั่งขวานิดนึงนะครับ จะได้เห็นการ test งั้นตัวนี้ผมก็ลบทิ้งไปก่อน แล้วผมก็เปลี่ยนตัวนี้เช่นเป็นสอง สองเมตรห้าสิบก็คือ สองพันห้าร้อยมิลลิเมตร แล้วก็ทำการ draw มันก็จะใส่กว้างมากขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นฮะ แล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป สิบห้า เซนถ้าหนา สิบห้า เซนถ้าผมเขียนใหม่อีกทีนึงมันก็จะเขียนหนาขึ้นนะครับ แบบนี้เป็นต้น เอาละครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวทดลองครับ ทีนี้งานนี้นะครับเราต้องการใส่ตัวเส้นขอบตัวนี้ทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องไปเอาคำสั่งมาใส่ทั้งหมดคำสั่งตัวนี้จะอยู่ใน Visual Basic นะครับ งั้นเห็นว่ามันจะเป็นคำสั่งเดิมคือ draw slab ทีนี้คำสั่งเดิมที่เป็น draw slab ตัวนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้ละ ก็คือจริงๆคำสั่ง draw slab ตัวนี้ มันจะเป็นคำสั่งรวม ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ก่อน แล้วตอนนี้เราก็จะเรียกว่าเป็น draw border คือเขียนเฉพาะเส้นกรอบ เขียนเฉพาะเส้นขอบ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะไปเรียกฮะ call border call draw border แยกแบบนี้ฮะ แล้วก็ call ฮะ call draw border คราวนี้มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือ ถ้าเราไม่ใช้ origin เดียวกันนะครับ มันก็จะมีปัญหา ดังนั้นผมจะประกาศ origin ตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นตัว parameter ฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวตอน draw border เนี่ย origin มันมันเป็นคนละ origin ผมว่ามันจะยุ่งฮะ แล้วก็ draw border แล้วก็ใส่ origin เข้าไป ส่วน origin ตรงนี้เราจะไม่ไว้ในนี้แล้วฮะ อ๋อ โทษทีฮะ ไม่ใช่ origin อย่างเดียวด้วยฮะ scale ด้วยฮะ อันนี้ผมก็ใส่ my scale ไว้ตรงนี้ด้วยฮะ ย้ายเสร็จแล้วนี้ผมก็ control X งั้นก็จะส่ง parameter ผ่านตัวกรอบตัวนี้ฮะ เอาละครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ origin ทีนี้ใครอยากจะปรับเปลี่ยนตำแหน่ง origin ก็ปรับจูนตรงนี้แล้วก็ call draw border เลยครับ แต่ว่าปุ่มเราติดเป็น call draw slab เหมือนเดิมนะครับ กลับไปที่เจ้าตัว spreadsheet นะครับ กับ spreadsheet เราทำการเดี๋ยวลบก่อนอ่าเช็ค error กันอีกแล้ว draw border ใส่ อ๋อ ลืมใส่ my scale ใส่ parameter เพิ่มอีกตัวกับ my scale รันซ้ำอีกทีนึง จึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะสร้างออกมาตามที่เราต้องการฮะ โดยย้ายตัวเดิมให้ไปอยู่ใน draw border วันนี้เราจะเพิ่มในตัว routine ตัวใหม่ก็คือ routine ของการเขียน dimension ทั้งหมดนะครับสำหรับ source code นะครับ ผม copy เก็บไว้ในตัว Notepad พัดๆซึ่ง source code ตัวนี้ทั้งหมดนะครับที่ที่ที่ได้มานะครับผมจะ copy source code ตัวนี้ทั้งหมดไปแปะเพิ่มในตัวของของไอตัว VBA เลยครับ อันนี้ก็อันเก่าลบไปเลยครับ เพิ่มเติมเข้าไปฮะ อัน draw slab ตัวนี้มันก็จะไปเรียก draw dimension ด้วย ใน draw dimension มันก็จะไปเรียกการขีดในตัวเจ้าตัวติ๊กเส้นตรง draw line ทั้งหมดฮะ draw circle ทั้งหมดมันก็จะยำยำรวมกันทั้งหมดฮะอ่าสำหรับโค้ดตัวนี้ก็อธิบายไปแล้วนะครับ เอาละกลับไปที่ตัว Excel เรานะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเราสั่ง run มันก็จะสร้างเส้นกรอบขึ้นมาครับ ก็จะเห็นได้ว่าสร้างตามที่เราต้องการเลยนะครับ ทีนี้ตรงจุดนี้ผมจะไม่เอามันไว้ละ ผมก็ทำการเลือกก่อนนะ จึ๊บแล้วก็ทำการ delete ทิ้งไป อันนี้ผมขอเปลี่ยนใหม่ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสัก สองพัน หดมาหน่อย อันนี้เปลี่ยนเป็นสัก หนึ่งร้อย มิล draw อีกทีนึงฮะเอาละครับ มันก็จะคำนวณไอตัว L ส่วนสี่ตัวนี้อัตโนมัติฮะ ซึ่งตรงจุดนี้มันยังติดอยู่นิดนึงก็คือ ถ้าบางคนอยากได้ L ส่วนสาม มันก็น่าจะแก้ได้นะครับ โดยความเห็นผมนะครับ แต่ใดก็ตามก็สามารถเขียนอัตโนมัติให้เรานะครับ โดยทำการป้อนช่องเข้าไปครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนพารามิเตอร์เราก็แค่ป้อนข้อมูลตัวนี้ลงไปฮะ เช่นเหลือเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบพันห้าร้อยฮะ อันนี้เหลือประมาณแปด แปดสิบ ก็คือประมาณแปดเซน แปดเซนรอมาก็ได้เล็กๆฮะ ชิ้นเล็กๆแบบนี้ แต่ถึงเวลาจริงๆแล้วถ้าเราเขียนนะครับ ถ้าใช้สักแปดเซนจริงนะครับ มันจะค่อนข้างเล็กมากจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คงจะรันคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่จบนะครับ ใน edition ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นได้ว่าเรายังเหลือตัวเหล็กเสริมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องทำการไล่วาดเหล็กเสริมกันต่อนะครับ เหล็กเสริมวาดเหล็กเสริม งั้นในคลิปนี้ก็ขอจบขั้นตอนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ source code นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy แล้วเอาไปแปะไว้ในตัวคำอธิบายของคลิปตัวนี้นะครับ แล้วก็ Copy เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ